ครับ
สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมก็เป็นอีกครั้งหนึ่งนะครับที่ได้เดินทางไปหา
ครับ
รายได้เสริม คือไปหาอาชีพที่จะมาเสริมรายได้ให้กับเรานะครับ วันนี้ก็ไปเจอคุณพี่คนหนึ่งครับ ซึ่งเป็นพี่สาวของเพื่อนตัวผมเอง ครับซึ่งก่อนหน้านั้นนะครับ ก็ได้ทำงานอยู่ที่บริษัทนะครับอยู่จังหวัดภูเก็ต
หน้าที่ของเด็กน้อยเนาะ
ก็ทำงานหลายสิบปีเลยนะครับ ก็มีความรู้สึกว่างานที่ทำมันเต็มอิ่มกับตัวเองแล้ว
อืมครับ
จึงหัน เหแล้วก็
นี่แหล้ว
มีความคิดที่อยากจะกลับมาอยู่บ้านอยู่กับครอบครัว
เราก็ เฮ็ดงามเนาะ
แล้วก็มีความสุขในการใช้ชีวิต ก็จึงได้ตัดสินใจปลูกต้นมะลินะครับ ก่อนที่คุณพี่เขาจะตัดสินใจปลูกต้นมะลินะครับ ไม่ใช่ลาออกจากงานที่ทำเลยนะครับ
ครับ
ท่านก็เก็บเงินแล้วก็แบ่งเป็นส่วนมาเพื่อที่จะมาลองทดสอบปลูกต้นมะลิ ซึ่งในช่วงแรกๆนะครับ ก็ได้ลงทุนไปประมาณ 200 ต้น เพื่อมาทดสอบดูว่า
คือจั่งสิเฮ็ดจั่งซี้
ต้นมะลินั้นนะครับ
ท่าแต่ไอ้ทราย
จะต้องบำรุงรักษาอย่างไรแล้วก็จะเพียงพอกับ
ว่าครับ เฮ็ดเรือนต่อนั่นต่อนี่ อืม
ตลาด
มักไปนำก็
แถวๆบ้านเราหรือเปล่า
หาของแซ่บก็บ่ได้
ซึ่งหากว่าปลูกแล้วนะครับ
แซ่บบ่ได้
ผลผลิต
ไปนำแหน่
ไม่
นี่ก็
มีความต้องการ
เรือนนางกับอีหล่าสองคน
ก็ยังมี
ซุมนี้น่ารัก
การร้อยมาลัย ซึ่งเป็นกิจกรรมของครอบครัวอยู่แล้ว ร้อยมาลัยส่งให้กับพ่อค้าที่ขายพวงมาลัย ก็จึงใช้เงินจำนวนนี้นะครับ ปลูกทดสอบดู 200 พอผ่านไปสักพักหนึ่งนะครับ
เห็นแต่เด็กน้อยซุมื้อนี้เขาเล่นแต่ TikTok เขาบ่ได้ไปหาหยัง
ผลตอบรับแล้วผลผลิตที่ได้นะครับมันไม่เพียงพอกับตลาดหรือว่าพ่อค้าที่มารับเลย
กลายเป็นบ่เกิดประโยชน์
จึงได้ค่อยๆเก็บเงินนะครับ เรื่อยๆ แล้วก็ลงทุนเรื่อยๆไม่รีบร้อนที่จะออก
ครับ เพิ่นว่าจั่งใดครับทำไมเหตุผล
ก็ไม่ได้ รีบร้อนนะครับที่จะออกมาเพราะว่าถ้าออกมาก็มีค่าใช้จ่าย
เพิ่นว่าอิหยังให้เราย้ายไปอยู่นำ
พี่เขาก็เลยว่าทยอยที่จะเก็บนะครับ แล้วก็ลงทุนไปเรื่อย จนมันออกดอกออกผลนะครับ เป็นที่น่าพอใจแล้วจึงค่อยออกมา เพราะว่าพอออกมาแล้วก็จะได้มีรายได้มาเติมเต็มมา support ในช่วงที่เราออกได้เลยนะครับ ซึ่งในปัจจุบันนะครับก็ลงไปประมาณ 2,500 ต้นนะครับ จะได้เพียงพอกับความต้องการของตลาดพ่อค้าแม่ค้าที่มีอาชีพค้าขายเกี่ยวกับพวงมาลัยครับ ร้อยพวงมาลัย แล้วก็อาชีพที่เกี่ยวกับขายดอกไม้นะครับ คุณพี่เขาตอนนี้นะครับก็ส่งที่อำเภอตัวเองแล้วก็ส่ง ต่างอำเภอนะครับละแวกใกล้เคียง จะได้เพียงพอกับความต้องการนะครับ สิ่งที่ พี่ๆเขาคิดก็คือสำคัญที่สุดเป็นอย่างยิ่งก็คืออย่างไรก็ได้ให้ตัวเองนั้นมีความสุขนะครับ อยู่กับครอบครัวอยู่กับลูก อยู่กับคนที่เรารักได้นะครับ ผมหวังเป็นอย่างยิ่งว่านะครับ อันนี้ก็เป็นทางเลือกหนึ่งที่ทำให้พี่ๆทุกคนนะครับที่ได้มีโอกาสเข้ามาดูคลิปนี้ จะได้นำไปเป็นแนวคิด ให้เราได้มีอาชีพเสริมเกิดขึ้นในอนาคตขอให้ทุกคนประสบความสำเร็จขอบพระคุณครับ